ดรอปลิส มีรายได้เดือนละหมื่น 20,000 30,000เดือนละ300,000 400,000 500,000เดือนละ800,000ก็มี ต้องบอกว่ารายได้ที่มากนั้นไม่มีใครมาจ้าง แต่มันเกิดจากความรู้เทคนิคและประสบการณ์ที่ผมถ่ายทอดให้กับน้องๆแล้วเขาเอาไปทำ แล้วเขาสามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้ รายได้ที่ท่านเห็นที่อยู่ที่นี่ จะเกิดจากทักษะและองค์ความรู้ ไม่ใช่เกิดจากการทำงาน เพราะว่าที่นี่ไม่มีใครจ้าง โอเคไหมครับผมก็ไม่ได้จ้างท่าน เพราะฉะนั้น คุณจะเห็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งรายได้หลักแสน ลูกจ้างรายได้หลักแสน ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย เรียน เขาศึกษา นะ โอเค ผมเปลี่ยนแม่บ้านคนหนึ่งให้มีรายได้หลักแสนเปลี่ยนข้าราชการครูคนหนึ่งให้มีรายได้หลัก200,000เปลี่ยนพนักงานประจำหลายคนให้มีรายได้หลัก 2-3 แสน โอเค แต่ผมอยากจะบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกนะ อยากได้ต้องลงทุนเอา ต้องเรียน เข้าใจใช่ไหม อยากได้ต้องเรียน ที่นี่นะผมสอนฟรีมาประมาณ2 ปี ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลย แต่ผมอาจจะพูดตรงไปตรงมานะเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่จะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งมันพูดอ้อมโลกไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้น นะครับ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้หลักแสนหนึ่งสิ่งที่ผมบอกคุณไปตั้งแต่ตอนต้น นะ หนึ่งคุณจะต้องมีต้นแบบ เพราะว่า เดินเองไม่รอด ตอนนี้สิ่งที่ทุกท่านมีปัญหาคือวิธีการใช้เงิน สิ่งที่ขาดตอนนี้หนึ่งทักษะในการหาเงินเพราะเชื่อว่า ทุกคนเนี่ย บางคนเนี่ยยังไม่สามารถหาเงินได้วันละ 2,000 3,000 4,000 สิ่งที่ขาดคือทักษะในการหาเงินถูกต้องไหม อันนี้ขาดแน่ๆ ถูกปะ บางคนมีรายได้300 บาทจากการทำงานประจำ เพราะฉะนั้นที่นี่จะฝึกอะไรให้คุณหนึ่ง ทักษะในการหาเงินก่อน คุณจะต้องมีทักษะที่สูงเพื่อที่จะได้หาเงินได้วันละ 2,000 3,000 วันละหมื่น อันนี้ทักษะจะต้องเรียนรู้ นะ สอง ความรู้เรื่องเงินและการบริหารเงินไม่ต้องพูดถึง ถ้ามีคงไม่เป็นหนี้ ถูกไหม ถ้ามีคงไม่เป็นหนี้ อันนี้จะต้องเรียนรู้ ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนทำงานมาได้เงินแล้วก็เอาไปใช้ แล้วมันก็เป็นหนี้ แล้วก็ไม่เข้าใจระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินก็เลยทำให้เป็นหนี้สิน โอเคเพราะฉะนั้นเข้ามาที่นี่ ต้องเรียนรู้วิธีเรื่องเงิน 3 ทัศนคติที่มีต่อเงิน เงินคืออะไร เงินมันมีความคิดยังไง นะอันนี้จะต้องเรียนรู้ทัศนคติที่มีต่อเงินฝึก3อย่างนี้ได้ ชีวิตคุณก็จะดีขึ้น โอเค อย่าคิดเองเออเองนะเรื่องเงินหลังจากนี้ โอเคไหมครับ นะและทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะต้องระวังเรื่องนี้เรื่องระวังเรื่องต้องระวังเรื่องของวิธีการใช้เงิน นะ โอเค